บ้านอยู่ในบ้านเราค่ะ
อันนี้
ฮะกับนวดไป
ลูก มันนะโอ้เจ้าแมน
เออแบบว่าเชิญชื่อเพื่อก็
ตี
โอ้ยตีจากหัว
ไอ้
อยากหัวตีเออ
โอ้จำได้นี่แกความจำแกดีจัง
ถ่ายรูปถ่ายรูป
นี่ถ่ายวิดีโอเลยเก็บไปเลย เป็นแกเป็นเศร้าเรือน้อยแล้วนะถึง
น้อยเช้า
เศร้าน้อยเศร้าน้อย
ในหมู่บ้าน
ต้องถ่ายรูปวิดีโอเก็บไว้มากๆ กินข้าวหรือยัง
ผมไม่กินข้าว
ไม่กินข้าว กินได้อะ
ว่าจะรู้ว่ารู้ก็เจอหมูพอกิน เพราะว่าเที่ยงเขาทำข้าวให้กินก็กินไม่ได้
อ๋อกินไม่ค่อยได้นะ
ที่ถึงเรื่องแต่ได้
อายุเท่าได้แล้ว
ยังปีเดียว
รอย
นี่ไปได้ที่โลกเราไป
นี่ แก99เร็วนี่99เร็ว
97
มากหมดเลย
มา3 วันแล้ว
วันจันทร์นะ
อ้วนนะ
8
อ้วนนะเก้า
ทำไม่ได้ทำไม่ได้
ทำธุรกิจส่วนตัว
ซึ่งมาตะกี้คนละ
มาคนเดียว
ลูกเมื่อกี้คนละ
ลูกซ้ำ
ยิ่งใหญ่
ชายหมด
ทั้งสามคน
ไปติดต้อยมือนี้เพนะ
นานานาเนาะ
เก่งได้นะเก่งนะ
เรียนตั้งชื่อเสียงได้เลย
มันเอาดี
หมอขึ้นม.6คนโตม.6ม.5ม.2
กันนะตี
มีทำขายมวย
จ่ายเป็น
จ่ายเป็น
ดูนะ มึงทำเองได้บ้าง
ฮะ
มึงทำเองได้บ้าง
อะไรนะ
มึงเองก็ทำอะไรบ้าง
ทำค่ายอาหารเสริม
ค่าย
คนรวย
ค่ายอาหารเสริม
ค่ายดีไหม
ค่ายดีค่ายดี
ค่ายดีนะ
ไม่เลิกแล้วเลิกแล้ว
ค่ายดีนะ
ค่ายดี
ค่ายกี่คนล่ะ
ค่ายโอ้หลายพันเนาะ
ปีนี้ไม่ค่าย
ว่าค่ายกี่คนคนช่วยค่ายกัน
ไม่ค่ายไม่กี่คนนะโฆษณาใน โฆษณาออนไลน์
แค่
แกมารู้จักไหมนะ
แค่ได้นะ
แกนได้นะ ให้พอทิศอ่ะ
ค่ายดีให้ค่ายดีลูกนะ
ขอบคุณ
อย่าเจ็บอย่าค่ายบุญตามช่วยทุกอย่างที่เดินนะอื่นนะทองก็ได้มากนะ
ครับผมสาธุสาธุ
เออให้ได้มากเลยนึกขึ้นได้ขึ้นนึกทองได้ทองได้มานะ
ครับขอบคุณมากครับ
เออ